ท่อนที่สองพี่น้อง เท่าไดเลยเวลานะสักทีก่อนเนาะ ได้สักทีเลยเออโบแต่กำลังดูจิจิประท้วงเลย พี่น้องรับร่างแล้วอย่าเครียดเออใคร อย่าเครียดอย่าเครียดเอา สิบห้านาทีได้สักทอนเลยพี่น้องฮิตไปก่อนอินชาอัลลอฮ์ หะดีษนี้น่าจะไม่จบเอาเตรียมทอนที่สอง ไว้สักอันเพื่อว่า อ่าอัลลอฮ์ตักดีรให้ได้มาละ ท่อนที่สองว่ามันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรฟัลยุกริมฎอยฟะฮ์ อ่าใครก็ตามที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์และต่อวันกิยามะฮ์เขาจงให้ความสำคัญจงให้เกียรติกับแขกผู้มาเยือนเขา อ่าท่อนที่สองและก็ดีเรื่องจะรากับเพื่อนบ้านเนาะเนาะอัลฮัมดุลิลละห์ อ่าส่วนเพื่อนบ้านนี่รายละเอียดเราค่อยมาต่อสักทีเลยอันนี้เอาเรื่องแขกสักนิดเราอาจจะไปเป็นแขกของคนอื่นก็ได้ไปบ้านเพื่อนหรือว่าเพื่อนอาจจะมาเป็นแขกที่บ้านเราก็ได้ทำไมท่านรอซูลต้องคุยเรื่องนี้เอาไว้เพราะลางที่แขกก็อาจจะก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านก็ได้บางที่ชาวบ้านอาจจะนินทาแขกก็มี <laughs> ไม่รู้จริงไหมวะ <laughs> เออเออนี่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 หลายว่างเนาะนบีพูดสิ่งที่นบีพูดหมายถึงท่านเห็นถ้าเราพูดแบบสมัยใหม่ก็เรียกว่าวิสัยทัศน์ของผู้นำนั้นเห็นไปแล้วว่าปัญหานี้ถ้าไม่พูดดักไว้ก่อนมันจะเกิดปัญหา แต่ว่าคำพูดของท่านรอซูลก็คืออินฮุวะอิลลาวะฮยุนยูฮา คำพูดของท่านนบีก็คือวะฮยูที่อัลลอฮ์ได้ให้มา อ่าอันนั้นเรื่องศาสนาแต่เราจะพูดแบบสมัยใหม่ก็คือท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์พูดเอาไว้ต่อแล้วเรื่องคนเป็นแขกไปบ้านเพื่อนหรือเพื่อนที่เป็นแขกมาบ้านเรา ตอนมาดีพอลบสม <laughs> หมอเอานอนเลยไหมหมอ เอานอนเลยไหมล่ะ เออหมอเนี่ยรับรับพิงเสาน่ะกินกินล้นไม่ใช่เลย เออเนาะแปดสิบเก้าเลยอามีน อ่าเรื่องแขก อะไรที่นบีว่าเอาไว้ อ่าต่อไปพี่น้อง กีลาวะมาจาอิซะตุฮูยารอซูลุลลอฮ์ อ่าอ่าคำอีกหนึ่งฟัลยุกริมฎอยฟะฮูจาอิซะตะฮู อ่านบีบอกว่าจงให้ความสำคัญ เป็นพิเศษกับแขกที่มาบ้านเรา อ่าคนมาเยือนนี่แล้วเนาะให้ความสำคัญให้เกียรติกับเขาเท่าที่เราจีมีแหละ เนาะไม่ใช่ว่าเราเก่งปลาชอนแล้วจะต้องไปหา ปลาแซลมอนมาถวายเขาไอ้นั้นไม่ใช่คำว่าให้เกียรติพ่อได้สมฐานะ กับคนที่มาและกับสภาพความเป็นจริงที่เราเป็นนะ อ่าพี่น้องอย่าทำจนกระทั่งว่าตะกับบดไปพนู เอิดพ้นไปอันนั้นไม่ใช่อย่าให้เป็นภาระแต่ที่สำคัญ ให้เกียรติกับเขา อ่าแต่พนีพนัน พ่อระวังให้ดีจากเกียรติแล้วมันจะเป็นเกลียด <laughs> พ่อพิษร่างกันแต่เดี๋ยวมันเกลียดอะไรอ่าจากเกียรตินั้นอ่าซอฮาบะห์ก็เลยถามที่นี่ <coughs> กีลาวะมาจาอิซะตุฮูยารอซูลุลลอฮ์ เทบอกว่าให้เกียรติเป็นพิเศษกับแขกนั้นคืออะไรทำแบบไหนโอท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำแบบไหนล่ะ อ่าอีทำแบบไหนนี่ <laughs> อ่านี่นี่พี่น้องอัลฮัมดุลิลลาห์นี่แหละซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์อยู่กับท่านรอซูลมีอะไรไม่จะนะก็ถามอ่าพี่น้องรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ขอธุระ เอาเลยนะไม่ได้ เออ ถ้าถ้ารุ่นนี้ถ้าไม่ธุระไม่โทรมาดอก <laughs> เออเอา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 เนาะไม่เปลี่ยนมันยังและธุระเขาธุระพี่น้องเราต้องเข้าใจคนเท้าๆเลยตั้งเพศไม่ใช่เด็กโรงเรียนละห้ามป้าโทรศัพท์เออ <laughs> เออนี่มันคนเท้าเลยแล้วมันยังธุระนะแค่พี่น้องสละมาได้ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอันนักเลยจานเลยพี่น้องเอออ่าเวลานอนเวลาปักพนเวลาเล่นกะลานเนาะอ่าเวลาทำกับข้าวอยู่กับผัวที่เขาลังเขานากันอะไรบ่เนาะเขาเหมาะหมายเลขไหมบ่เนาะ นะ อ่าอัลลอฮุมักฟิรละฮูขออัลลอฮ์ให้อภัยกับกับเขา อ่า นะมาเนาะและขอให้เขาได้อยู่กับหมอในในสวรรค์ของอัลลอฮ์ต่อไปอามีน อ่าและกับพี่น้องทุกคนด้วยเนาะอามีน ถ้าสาจะอยู่กันเลยนั่นแหละฮะ ตาว่าตัวนี้กูตบันแล้วแล้วสวรรค์ก็กูไปเอากันแล้วไปคนละสวรรค์ <laughs> ในนั้นไม่รู้แล้วพี่น้องเออดอแล้วมันกาไปอยู่พร้อมๆกันเนาะอ่าสวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นจะได้อยู่เป็นครอบครัวกันลาเนาะพี่น้องอ่าก็ดูอาอามีนมาเนาะ เออ สาจะเอากันเลยมาหมดนั่นแหละ ไม่แล้วเนาะ มันยากปานนั้นเลยเอาแล้วเอาเอาอัลฮัมดุลิลลาห์เนาะอ่าหยอกหยอกขอมาอัพขอมาอัพ อ่าเอา จีตอนรับพันปรือให้พิเศษกับแขกซอฮาบะห์ถามนบี มันมีเวลามากน้อยแค่ไหนนี่เวลาที่เราต้องให้ความสำคัญกับแขกนะ อย่างเป็นพิเศษนั่น กอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีตอบว่าเยามุนวะไลละ วันหนึ่งกับคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง นั่นคือเวลาที่เราต้องดูแลเขาอย่างดีให้เป็นพิเศษ กับแขกที่มาบ้านเรา หรือว่าขณะเดียวกันถ้าเราไปบ้านเพื่อนก็จำหะดีษนี้เอาว่าหนึ่งวันกับหนึ่งคืน แปลว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาฮันนีมูนของแขกกับเจ้าบ้าน ไม่ว่าเราไปกับเพื่อนหรือเพื่อนมาบ้านเราเท่าที่เราจะมีเนาะ เท่าที่เราจะมีไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวหาเส้นมนต์มันจะในห่างเลยฮะไม่จำเป็นนั่นนั้นอ่าเอาเท่าเท่าที่สถานะเราเป็นอย่างนี้ อ่า วัดฎิยาฟะตุซะลาสะตะอัยยาม ส่วนสถานะความเป็นแขกนั้นนบีบอกว่ามีเวลาสามวัน แต่วันที่พิเศษที่นบีบอกว่าให้เราให้ความพิเศษให้เกียรติกับเขาอย่างยิ่งนั่นก็คือวันกับคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่แขกยังมีระยะเวลาของแขกก็คือสามวัน ซะลาสะตะอัยยาม เข้าใจไหมหมด เวลาที่พิเศษก็คือ วันหนึ่งกับคืนหนึ่งแรกๆแต่แขกยังมีสิทธิ์เหลืออีกสองวันกับสองคืนเออแล้วเพื่อนมาที่ไกลๆเนาะจริงๆลบปือพอนอนคืนหนึ่งก็จะลบได้เลยแหละมึงโยบรือละข้าวก็หมดเลยอันไม่ใช่พนันให้โยไปเลยสักสองคืนเลยฮะนี่แหละที่บอกว่าเราคนมุสลิมต้องรู้ ต้องรู้และต้องรู้สถานะว่าศาสนาก็พูดไว้เพื่อ อ่า นี่นี่ พอวันที่สองนั้นจามันเริ่มเลยหันไปเรื่อยใน ไอ้หมอที่ใส่เอกสารเนี่ย ที่ว่ามันมาบรรกูรถตูนึงนี่แหละสิบแปดคนนี่กะสามมือเลยก็มันลดเลยเอกสารนั้น อ่าหันไปเรื่อยจะโตดงแอบไปจานเลยเหมือนกัน อ่าวันกับคืนของพิเศษ เหลือสิทธิ์ของเขาอีกสองวัน อ่าก็คือวัดดียาฟะการเป็นแขกนั้นซะลาสตะอายามสามวัน แต่วันพิเศษคือวันแรกวันกับคืนดูแลเขาไว้ดี ฟะมากานวะรออะฮูซาลิกะฟะฮุวะศอดะกะตุนอะลัยฮิ ถ้าว่าเหลือจากสามวันสามคืนนั้นไปแล้วสิ่งที่เราดูแลแขกนั้นเป็นซอดะกอฮ์เท่านั้น สถานะแค่เราซอดะกอฮ์นั่นแหละ ไม่ได้เป็นแขกนะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราที่ไปบ้านเพื่อนก็เอ๊ะครบสามวันนี้ไปวันจันทร์เนาะข้ามวันพุธวันหัสก็เช้าเราจะลบเลยนะเนาะสมมติว่าไป ถ้าจามาพันปือพันปือถ้าตัวลบรบร้อยล้มรถถ้าเขาตั้งใจจีอายุอันนั้นไม่แปลกเนาะสิบปีแล้วไม่ได้พบอันนี้โยช่วยโยนี่สักอาทิตย์เลยฮะเนาะได้โยกับหมอกับอะไรมันสบายใจก็พอตัวมาที่แกไม่สบายก็ฟื้นขึ้นมาสมมติว่านะไอ้นั่นกรณีหนึ่ง เล่นาถูกเลยฮะเจ้าบ้านมันไม่รู้ ก็จะทำหยิกไก่หยาบๆก็ก่อยนั้นโคโคมมังอะไรมังนั่นนั่นนั่น เออคนอายุสี่สิบห้าสิบมันสาถูกเลยอ่ะ อีไก่บานี่เอ้ยทำแต่กินแล้วทำอะไรเลยอ่าอย่าระดับหอเขตแล้วลบนะ ยังไม่ได้นั่นเลย วันพิเศษก็คือวันกับคืน สิทธิยังเหลืออีกสองวันก็คือสามวันเต็มเต็มเหลือจากนั้นเป็นเหมือนกับเราโซดาก็ให้คนกินเลยตำราน้ำชาตินั่นนะ ยังได้บุญอยู่เลยแต่ว่าสำหรับผู้ไปเยือนกะสมควรถอนทัพเนาะ ถ้าไม่มีความจำเป็นใดๆนั้นอ่าสมควรถอนทัพนะจาบานมันดี ยังเลยฮะเนาะธุระจาบานนี่พอแล้วมันดีอยู่กับเราอาทิตย์นึงเนาะอ่า ทั้งทั้งที่ว่าพี่น้องกันอะไรลังที่มัน ที่ตอนเล่นกินลบสักทีไปบอกกับผัวมัน ผัวไม่หันแต่เล็กเลยเลยพี่น้องเมียมล่ะ ทำใจเนี่ยฮะผัวทำจังกันนะ อ่าโดยพ่ออนุสตารถอัลฮัมดุลิลลาห์มันลบสักทีแปดวันเลยบอกกูว่ามานอนสักสองคืน กูจีอันยาซีนสักคนน่ะ มันเมีย นะพี่น้องเนาะอันนี้และสถานะอย่าให้มันตึงเกินอย่าให้มันย้อนเกินเนาะการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างญาติมิตรเป็นเรื่องที่ศาสนาสนับสนุนอย่างยิ่ง และไม่อนุญาตให้เราตัดญาติขาดมิตรเป็นบาปที่มากมายแต่ขณะเดียวกันก็ย่าโยจนเจ้าบ้านเบื่อเหมือนกันเพราะมันจะเกิดปัญหาอื่นๆมาแล้ว เราสองคนพี่น้องไปเยี่ยมกันไม่ปื้อแล้วนู้ผัวมันนู้เมียเรานู้ไม่รวมลงกันไหมนู้ หาลงมันกันลงเราเหล่าตัวเดียวชิงของกันเราหารบกันเราอ่ามาพอหลายวัน เพราะว่าไม่ล่ะเด็กมันยังยี่รู้ทีละก็เม็ดของลูกเจ้าเล่นเล่นอยู่กูเล่นมั่งเลย อ่าชิงกันไปชิงกันมาพอร้องอ่า อีกูไม่หนเห็นเด็กที่มันรู้จักไรภาษาลูกมันจากอัลลอฮ์อ่านินทาละที่นั่น ยังขึ้นมาเลยเนี่ยเอาพอประมาณ เอาพอประมาณพี่น้องเนาะอ่า แล่ว่าเพื่อเนาะอินชาอัลลอฮ์ อืมอ่า เกสละเกสละ อ่าเอาสรุปเนาะ สองประเด็นขาดอยู่อันหนึ่งเลยพี่น้องกะทั้งหมดนี้นี่ เพื่อจะบอกแก่ตัวเราเนาะเราคนที่พูดนี่ก็ต้องเตือนตัวเองย้ำเตือนอยู่ตลอดเนาะพี่น้องกะที่ฟังด้วยความที่เป็นคนเฒ่าๆเนาะรุ่นหมอรุ่นเราเลยแหละฮะนี่นี่เนาะอ่าหลายๆท่านหลายๆคนที่เราแต่เล่นเล่นมั่งอะไรมั่งกับมาอัมเนาะแต่วันเนื้อหาใจความ ก็คือเรื่องของเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ศาสนาไม่ได้ละเลยเอามาพูดไว้แต่ละเรื่องแต่ละประเด็น แม้กระทั่งเรื่องกลิ่นอาหารที่เราว่าแม้แต่ว่าการสร้างอาคารบ้านเรือนจนกระทั่งว่ามันบังลมเปื้อนก็ถามว่าเจ้าดินเขามีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ เพราะดินเขาเพราะว่าสมบัติเขาแต่ว่าจะให้มองว่าให้เกียรติกับคนที่อยู่รวมข้างรวมริมกันนั้นพอได้บอกนะเออว่าซิมันบอกกูแล้วแล้วยากคมเหงน้ำใจกันนะ อ่าพี่น้องได้บอกกันสักคำคนเราพอได้บอกสักทีเออ เออถึงแกไม่มาบอกกูก็ไม่ปือแล้วบอกแกคนห้อยคนย่างนุ่มเมียน่าหยอกเมียอะไรก็ว่าไปเลยเนาะผัวแกเป็นผู้ว่าผัวอะไรแต่ว่าแกดีเนาะแกนั้นเลยแกยี่ตั้มลูกสนามแกมาบอกเราก่อนสักทีอ่าเลยตา แทนที่มันจีไม่สบายใจมันทำให้ได้ใจขึ้นมาล่ะ เอออ่าเรื่องอาหารก็เหมือนกันเนาะเคยมันจีกันไม่ให้กลิ่นอาหารไปไปช่วยออกไปจากบ้านมันออกตั้งเพลลมพัดไหนไปถึงนั้นแหละนบีก็ยังเตือนเอาไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางออกที่จะสร้างความสัมพันธ์ชั้นญาติมิตรกับพี่น้องก็คือใส่ลูกถ้วยเอียดไปสักทีเลยฮะ <laughs> เล่ตีนตีนมาข้อข้อมาเลยนั่น ทับหนาววายแต่แล้ว เอ้ยนี่เราจะเล่นแล้วนะเนาะเออเออให้พอได้ถึงไปบานคางบานริมมังเนาะสักทีสักหุยแม้แต่ของที่ลูกหลานเราพาไปเล่นโชว์เพื่อนนะก็ให้ระวังระวังมังเบิกัน เด็กนี่เราไม่ได้ฟามันทุกวันดอกในความเป็นจริงนั้น แต่ศาสนายังเอามาพูดให้เป็นประเด็นให้เราได้ระวัง เพื่อว่าครั้งหนึ่งเทวาเนาะอ่าหลานเรา หมอบไปมักกะทุกปีช่วยกองลบให้หลานทุกปีกองกลางเรือนยังว่ามักกะเลยหัดไหนก็ไม่ฮ้อนไปแบบนี้ เออคนไม่รู้มาแต่กันไหนไม่ตัดยางอยู่กลางเรือนนั้นเนาะก็ ในความเป็นเด็กที่มันไม่รู้จักไรแต่เขาสอนให้คนเฒ่านั้นให้ระวัง อ่าพี่น้องในศาสนาและประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สองแต่ยังยังขาดอยู่อันนึงเลยประเด็นที่สองเลยก็เดียวก็คือเรื่องของการเป็นแขกไปเยือน เขา เราเราเป็นแขกไปเยือนเพื่อนก็ให้รู้สถานะ เพื่อนที่จะเป็นแขกมาหาเราก็ให้รู้สถานะว่าวันพิเศษวันเต็มที่ก็คือหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเท่านั้นที่เหลือสิทธิยังเหลืออีกสองวันก็คืออัดดิยาฟะซะลาสะตะอายาม การเป็นแขกละสามวันถ้าเขาอยู่เหลือแต่นั้น รายละเอียดยังเหลือแหละแต่เราไม่ได้อ่าน ถ้าเขาอยู่เหลือแต่นั้นก็แปลว่าเราสะดาะอาหารนั่นแหละ เท่านั้นเองเนาะสิทธิของความเป็นแขกที่นบีบอกว่าใจให้เกียรตินั้นมันสิ้นสุดลงในสามวันแรก อ่าแต่ว่าอยู่ได้ไหมล่ะอยู่ได้ และถ้าเจ้าบ้านชายขยันขยอไอ้นั้นอีกกรณีหนึ่งเนาะก็ว่าอยู่แต่อัลลอฮ์พอตัวมานี่แหละหมอเราเกาะเรานี่มันสบายใจนี่แต่มันยกคายไม่สบายมันได้ฝืนสักสิบวันก็เลยฮะ ไอ้นั้นการเละเทะแล้วตกลงกันนั่นเนาะแต่พันผืนพันผืนก็เฉลี่ยเล่เจ้าบ้านมั่งเนาะ ว่านาใช้สมเลยไม้เลยมันนี่แหละเออเดี๋ยวฝัดกับปองแปงมัง เดี๋ยวฝัดชามมังนั่นเล่เล่ถูกเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้เป็นเรื่องทั้งหมดนี้วันดีถ้าพี่น้องคิดว่าอีกูไม่ได้เลยสักสิ่งที่พี่น้องได้ยินนั้นแหละให้รู้ว่าศาสนาให้ความสำคัญมาก ตราบใดที่ปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านมันมีขึ้นเรื่องการทำอิบาดัตกับอัลลอฮ์ก็รู้สึกว่าไม่บายใจ วันรายานี่เดินไปที่มัสยิด อัลลอฮ์กูจีไปมายังตรงนั้นมันนั่งอยู่เลยล่ะออมไม่ต้องดูเพราะไม่ถูกอ่ะ เอออซาออมดู เออมันมันนั่งเคกับผืนตัวเดียวพออัสสลามุอะลัยกุมต้องอย่าบัดมือกันละ ผมจะนั่งค้างมัน ไอ้ของนวลเลยมึงมาแทรกได้แล้วตรงนี้ สะบัดปาก นี่พี่น้องนี่เนาะเอาแต่ตอนนี้แหละอินชาอัลลอฮ์เล็กๆน้อยๆอะไรที่ว่ามัน เที่ยว เหยียบมึงเหยียบกูกันเลยฮะเนาะว่าไปสิทธิที่เราไป ล่วงเกินพี่น้องหรือพี่น้องล่วงเกินซึ่งกันและกันก็ถ้ามาอัพได้ก็มาอัพอะไรพี่น้องเนาะแต่ว่าอะไรที่เป็นคำว่าสิทธิ์พี่น้องจำให้ดีเจ้าของสิทธิ์ยอมเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่พะนั้น เพราะฉะนั้นการขอมาอัพนี่มันก็ยากอีกเช่นเดียวกัน เพราะเหมาะว่าคนระดับหมอนี่คนอายุ สมมติว่าเมียตกครูแล้วหมอนี่เนาะอีมากขอมาอัพเราเด็กเล็กว่าซื่อนี่ กูขอมาอัพไปลุงมันเสียศักดิ์ศรีอ่าเรื่องนึงหลาวเหมือนกัน เออจริงๆไปขอมาอัพขอมาอัพไม่ใช่ง่ายนั่นดีนะให้เบียร์เออถ้าซื้อได้ห้าร้อยกูให้เบียร์จ้ะ ยายกูไปขอมาอัพมัน เบาเลยอ่าเรื่องนึง แล้วจ้ะมันมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมด อ่านั่นแต่ว่าขอมาอัพก็ไม่ใช่ง่ายโดยเฉพาะขอมาอัพในครัวเรือนระหว่างผัวกับเมียเมียกับผัวลูกกับพ่อแม่พ่อแม่โอ้ยลูกลังก้นกระจาน ลงถมอเป็นตันนั่นแหละเรื่องไม่กระยับนั่นแหละเออเอาตายกันแหละ เออย่างว่ากัน อ่านี่นี่การขอมาอัพคำสั้นๆเนาะคำง่ายๆบางที่ถ้ากอดกันร้องก่อนที่จะพูดจะด้วยซ้ำแม่กับลูกพ่อกับลูก แต่ความทิฏฐิที่ชัยฏอนบอกว่าย่านะแต่มึงขอมามึงเท โอ้ย่านะ มึงไม่คิดจากฮีตเรื่องนี้บ่าเออ เจ๊มึงนั่นตัวร้าย แม่เลี้ยงมึงนั่น เออไอ้แม่จีขอมาอัพเนี่ย จริงกูไม่ใช่กูคนผิดที่ละจีขอมาอัพเลยอ่า เรื่องอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องนี่คือ เราสมมุติมาทางเพศเนาะอ่าสมมุติผมแถลงให้มันได้หัวเราแล้วแต่ว่ามันก็มีสาระอยู่มั่งเนาะขออัลลอฮ์ให้สิ่งที่เราพูดนี่มันเตือนใจเราอยู่ตลอดอย่าให้เราได้ไปทำในสิ่งไม่ดีแล้วนี่และขออัลลอฮ์คุ้มครองพี่น้องของเราด้วยทุกคนบรรดาอาวุโสมุสลิมะและก็ผู้ที่จัดครูยีนและก็ทางอ่ามัสยิดของเราเนาะก็ขอให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องพี่น้องเออถึงว่า พี่น้องมาภาษาผ้าเฮเอ็ดเอียดแล้วเนาะถอดติดมังติดหอยไปมังหลบอาเดมังแต่ว่าให้พ่อเบื่อแล้วเนาะฟันลงไปอินชาอัลลอฮ์นี่คืออามานหนึ่งที่ศาสนาชายก็คือแสวงหาความรู้ตอลาบุลอิลมีพี่น้องเนาะ